ยาย
ไป
มื้อนี้กินข้าวเช้ากับหยังแหน่
สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกัน
มีหยังกินแหน่ยาย
มีลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ลาบ
ส้มตำปู ไก่ย่างครับเพื่อนๆ มากินแบบแซ่บๆนำกันเด้อครับ ร้านแซ่บนัว เส้นทางไปชัยภูมิ
กินได้อยู่หรอป้าเป็น หืมกินได้อยู่หรอกินได้อยู่ ได้กินอะไร กิน
แซ่บบ่ยาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บครับพี่น้อง ไก่ย่างน่ากินมากเลย
ตำแซ่บอยู่นะป้าแตนอืม
ลาบเป็ด อร่อยมาก
ลาบเป็ดก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย